สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนวิทยาศาสตร์กับครูมิว วันนี้เราจะมาขึ้นในหน่วยใหม่นะคะคือหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องดวงอาทิตย์กับชีวิตค่ะ ดวงอาทิตย์กับชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องที่หนึ่งคือ ดวงอาทิตย์และปรากฏการณ์บนโลกค่ะ ดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อเราอย่างไรนะคะ แล้วปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์บนโลกมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเจ้าดวงอาทิตย์นะคะ ว่าดวงอาทิตย์มีความหมายว่าอะไรนะคะ และมีความสำคัญอย่างไรต่อโลกของเรานะคะ ดวงอาทิตย์นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษ The Sun นะคะ เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ให้ความร้อนและแสงสว่างแก่ดาวเคราะห์ทุกดวงนะคะ ที่เป็นบริวาร โดยโลกนะคะจะเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ซึ่งเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ค่ะ โลกของเราจะเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ และมีดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนนะคะ ซึ่งเป็นบริวารของดวงอาทิตย์เช่นกันค่ะ จะอาศัยแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ในการส่องแสงสว่างบน โลกนะคะ ต่อมานะคะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลก โดยให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสงที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตบนโลกมีอะไรบ้าง มีต้นไม้ ดอกไม้ แล้วก็มีพืช มีสัตว์ มีสิ่งมีชีวิตต่างๆ เราก็ เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ต้องอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์เช่นกันใช่ไหมคะ ต่อมาดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อเราอย่างไรนะคะ ใช้ในการตากผ้า ตากเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ถนอมอาหาร ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ใช้ให้ความสว่างและความอบอุ่นร่างกายแก่เราใช่ไหมคะ ต่อมาใช้ในการสร้างอาหารของพืชนะคะ พืชจะใช้แสงจากดวงอาทิตย์ในการสร้างอาหาร หรือที่เราเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงค่ะ งานในวันนี้นะคะ ครูจะให้ทำในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ กิจกรรมลองทำดูให้เด็กๆดูภาพและตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ภาพแต่ละหมายเลขเป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์อย่างไรนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลย ภาพที่หนึ่งนะคะเป็นภาพการนำปลาไปตากแห้งนะคะ โดยจะใช้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้ปลาแห้งและเก็บไว้ได้นาน สองคือผลิตกระแสไฟฟ้า ภาพที่สองเป็นภาพแผงเซลล์สุริยะหรือที่เราเรียกว่าโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะ จะเปลี่ยนพลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ ต่อมาสามเป็นภาพสวนไร่เป็นภาพพืชใช่ไหมคะ พืชจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ในการสร้างอาหารเพื่อนำอาหารไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชค่ะ อันนี้คือการบ้านของเรานะคะสามภาพและบอกมาว่าใช้ประโยชน์อะไรจากดวงอาทิตย์นะคะ ต่อมานะคะสรุปวันนี้นะคะ วันนี้เราได้รู้ว่าดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเอง สอง ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลก สาม โลกเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ สี่ ดวงอาทิตย์มีพลังงานความร้อนและพลังงานแสงที่เป็นประโยชน์แก่การดำรงชีวิตของ ทุกคนใช่ไหมคะ ของพืชของสัตว์ของพืชต่างๆนะคะ ดวงอาทิตย์มีความสำคัญมากต่อเราใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ของครูมิ้วก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ